ฮัลโหล ก็วันนี้ Ice Bucket นะคะในเฟซคิมยุนอานะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำแข็งค่ะ นี่ เย็นอ่ะ อันนี้นะคะที่แบบว่าทำกันเล่นๆเฉยๆแต่เฟซอันนั้นที่ว่าที่พูดแบบว่าในมอธุรกิจบัณฑิต อันนั้นบริจาคค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว จะ เย็นเย็นนะ เย็นเย็นเย็นมากเลย ตายละตายละตายละ โอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งจริงกันเนี่ย ตายละตายละ โอเค เดี๋ยวจะท้า Ice Bucket นะคะ ต้องรอลุ้นนะคะว่าจะ ไปท้าให้จะท้าใคร เคยดูนะคะ
영원한 건 절대 없어. 결국엔 넌 변했지. 이유도 없어. 진심 이 없 어.
ต้องคุมหัวเหรอเนี่ย
사랑 같은 소리
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนะ
오늘 밤은 삐딱하게 내버려둬. 어차피 난 혼자였지. 아무도 없어. 다 의미 없어. 사랑받은 위로감을 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게. 스프레이 한 통 다 쓰고 가죽 바지 가죽 재킷 걸치고 인상 쓰고 아픔을 숨 긴 채 앞 으 로 더
โอเคมาแล้วเดี๋ยวคุมผมก่อนเดี๋ยวผมเปียก
네가 미안해지게 하늘에다 침을 토봐 캐치 내 말투와 거칠어진 눈빛이 무서워. 나 시려 나
คุมหัว
두려워져. 돌아가고 보다가 되어고 살아가고 보다 잘 되어고 뭘 어쩌라고 돌이킬 수 없더라고. 너 하나 믿고 마냥 행복했었던 내가
หนึ่ง
웃게 남겨졌어.
สอง
새끼손가락
หนาวหนาวหนาว
있었던 네가 결국엔 영 원한 건 절대 없어.
หนาวมากอ่ะ นี้
결국엔
เดี๋ยวจะท้าเฟซในคลิปคิมยุนอานะคะ
이유도 없어.
โอเค
진심이 없어.
1 2
오늘 밤은 삐딱하게 내버려둬. 어차피 난 혼자였지. 아무도 없어. 다 의미 없어.
ก็ ในเฟซคิมยุนอานะคะเดี๋ยวก็จะท้า หนาว เดี๋ยวก็ จะท้าคุณดีมนะคะดีมเมอร์นะคะ คนที่สองค่ะคุณลิศค่ะคุณลิศ DPU ค่ะ คนที่สามนะคะ ที่จะท้าคือ คนที่สามที่จะท้าคือใครนะ คือ พี่ชัยเอ้ยไม่ใช่พี่ชัย คนที่จะท้าก็คือ ใครนะ คนสุดท้ายเหรอใครดีใครดี คนสุดท้ายโหคิดนานมากเลยคนสุดท้ายนะคะคนสุดท้ายก็จะเป็น ใครดีอะ คนสุดท้ายก็เป็น เอาเป็นว่าเป็นพี่ชายสุดหล่อแล้วกันค่ะชื่อ พี่อาร์ตค่ะ โอเคนะคะ อันนี้แค่ทำกันเล่นๆนะคะ ที่พูดไปคลิปก่อนเมื่อตอนนั้นก็คือ แบบว่าเล่นไปบริจาคใช่ค่ะเล่นไปบริจาค ช่วยกันค่ะบริจาคคนละร้อยคนละร้อยนะคะ อันนี้คือคลิปที่สอง อันนี้คือคลิปที่สองแล้วนะคะในเฟซคิมยุนอานะคะ โอเคค่ะสามคนนี้ที่พูดไปอย่าลืมท้า Ice Bucket กันนะคะ บ๊ายบาย